สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สมาชิกฌกส อสมล่าสุดมีจำนวนเท่าใดครับ และหากเสียชีวิตทายาทจะได้รับกี่แสน ข้อมูลล่าสุด ชมครับ ข้อมูลล่าสุดนะครับจากการประชุมกันของคณะกรรมการสมาคมฌาปนกิจ สงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยนะครับ กรรมการประชุมกันและรับรอง สมาชิกที่ส่ง ใบสมัครถึงสมาคม และเข้าระบบเป็นสมาชิกสมบูรณ์แล้วตอนนี้มีทั้งสิ้น เจ็ดแสนสองหมื่นหกพัน คนครับ หากสมาชิกอสมเสียชีวิตทายาทจะได้รับ สามแสนหกหมื่นสามพัน บาทครับ นี่ก็คือข้อมูลล่าสุดณ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สำหรับคลิปหน้าครับจะนำเสนอข้อมูลการหักเงิน สมาชิกฌกสในเดือนกันยายน หกสาม นี้ ว่าสมาคมจะส่งเรื่องให้ธกสหักจากบัญชีอสมวันที่เท่าไหร่ และหักจำนวนเท่าใดนะครับเนื่องจากว่าในเดือนกันยายนนี้จะมีเงินเข้า บัญชีอสมสามครั้งนะครับ ก็คือวันที่สิบ ยี่สิบเอ็ด และก็ ยี่สิบเอ็ด มันมีสามรายการแล้วจะหักจากรายการไหน เป็น เงินสงเคราะห์ประจำเดือนกันยายนนะครับ ก็ รอดูครับว่าจะหักเท่าใดนะครับ ในขณะเดียวกันก็มี เรื่องที่น่าสนใจคือตอนนี้ทางสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อสมครับได้จัดทำบัตรประจำตัวสมาชิกแล้ว เจ็ดแสน ใบนะครับ และจะส่งบัตรประจำตัวสมาชิกนี้ไปยัง ทุกจังหวัด ไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดและสำนักงานสาธารณสุขทุกจังหวัดก็จะส่งลงสถานบริการที่อสมทำงานอยู่ เจ้าหน้าที่สถานบริการที่อสมทำงานอยู่ก็จะแจกจ่ายให้กับอสมภายในเดือนกันยายนต่อไปนะครับ บัตรประจำตัว สมาชิก นะครับก็มีประโยชน์นะครับมี คิว อาร์ Code สำหรับสแกน ดูข้อมูลการหักเงินต่างๆดูข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับสมาชิกได้นะครับ ก็รอ รอรับบัตรในเดือนกันยายนนะครับส่วนคลิปหน้าจะนำรูปร่างหน้าตาบัตรว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไรมาให้ชมครับ จริงๆแล้ว สมาชิกมีทั้งหมดตอนนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นหกพัน คนนะครับ แต่ว่าเพิ่งทำบัตรเสร็จ เจ็ดแสน คน เจ็ดแสน คนก็เป็น เป็นข้อมูลที่ สมาคมได้รับรองเป็นสมาชิกเดือนก่อนนะครับ เจ็ดแสน คนจะทำบัตรเสร็จแล้วส่วน สองหมื่นหกพัน กว่าคนเพิ่งรับรองเป็นสมาชิก ในเดือนเมื่อวันที่สี่กันยา สองหมื่นหกพัน กว่าคนก็จะ ทยอยทำบัตรส่งไปให้เป็นระยะระยะต่อไปครับ บัตรประจำตัว สมาชิกนะครับรอรับได้ครับ สวัสดีครับ